อ่ะข้อ สิบห้าขีดหกเนี่ยก็คือตอนมันเป็นตอนซื้อหุ้นตอนไม่ตอนออกหุ้นปกตินะ อ่ะ อย่างเช่นวันแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เรา เรา issue นะออกหุ้นไปขายหุ้นนะนะ ห้าพัน หุ้น ในราคา สี่สิบห้า per share นะ less cost ด้วย พอขายหุ้นไปเนี่ยเขาให้เราเอาไปหักต้นทุนด้วยนะค่าออกหุ้น เจ็ดพัน บาท นะ ดังนั้นข้อนี้เวลาลงบัญชีเนี่ยนะวันที่อะไรไม่มีวันที่หนึ่งก็ได้ ดังนั้นเวลาลงบัญชีเราขายหุ้นไปเราก็ได้แคชมา นะ ห้าพัน หุ้น ในราคาหุ้นละ สี่สิบห้า แต่ข้อเนี้ยตอนที่เราขายหุ้นไปมันมีมันให้เราหักต้นทุนด้วยเราก็หักออกไป เจ็ดพัน ก็จะได้เงินมาเท่านี้ อ่ะแล้วเราก็จะให้หุ้นเข้าไปเป็น ordinary share ordinary share หนึ่งพัน หุ้นเอ้ยไม่ใช่ ห้าพัน หุ้นอย่าลืมนะพี่เน้นอีกรอบหุ้นที่เราให้เขาถือเนี่ยถือในราคาพาเสมอ ซึ่งพาไปดูข้างบนเนี่ยเขาบอกว่า หุ้นในบริษัทเรามีราคาสิบพา นะ มีราคาสิบพา ดังนั้นเราจะให้มันถือหุ้นทั้งหมด ห้าหมื่น ที่เหลือก็จะเป็นกำไรของเรา share premium ขีด ordinary นะ เสร็จแล้วคราวนี้ข้อสองนะข้อสองคล้ายๆข้อแรกแต่ข้อสองพี่เน้นอยู่จุดหนึ่ง เขาบอกว่าเราออกหุ้นไปนะ หนึ่งพันหุ้นแลกกับ land appraised เนี่ยเป็นราคาประเมินนะ อันนี้คือราคาประเมิน ที่ดินตัวเนี้ยมีราคาประเมินอยู่ห้าหมื่น แต่สาระมันอยู่ตรงนี้ The share was actively trade นะ มีราคาอยู่ที่หกสี่สิบหกดอลลาร์ on the date issuance เขาบอกว่า ในวันในวันขายหุ้นอ่ะ ในวันขายหุ้นจริงอ่ะที่ดินมีราคาอยู่ สี่สิบหกดอลลาร์ นะ ที่ดินมีราคาอยู่สี่สิบหกดอลลาร์ per share นะ คือข้อนี้พี่บอกให้ฟังว่ามันให้เราเลือกราคานะก็คือมันมีราคาประเมินกับราคาในวันขายจริงดังนั้นจำไว้ว่าเวลาลงบัญชีอ่ะให้เราเลือกราคาในวันขายจริงโอเค วันราคาประเมินเนี่ยมันก็แค่ประเมินเล่นๆเฉยๆประเมินเพื่อดูเฉยๆดังนั้นเราก็ลงบัญชีตอนออกหุ้นเลย ข้อนี้สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือ land นะ หนึ่งพันแชร์ ราคาหุ้นละสี่หก ดังนั้นจะได้มา สี่หมื่นหก พัน แล้วเราก็ให้ ordinary share มันไป ordinary share หนึ่งพัน หุ้นคูณราคาพาเหมือนเดิมนะสิบพา ได้หมื่นหนึ่ง ลบกันก็จะเหลือ share premium ขีด ordinary กำไร สามหมื่นหกพัน นะต่อไปข้อสาม purchase treasury share นะ treasury share ก็คือเราไปซื้อหุ้นคืน ซื้อหุ้นคืนนะ จาก ordinary นะ เราไปซื้อหุ้นคืนมาราคาห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ซื้อหุ้นคืนมาห้าร้อยหุ้นราคาหุ้นละสี่สิบสี่ นะ อ่ะอันนี้ไม่ยากเราไปซื้อหุ้นคืนเราก็ได้หุ้นคืนมานะได้ treasury share ซื้อหุ้นคืนได้ treasury share ห้าร้อยหุ้นราคาหุ้นละสี่สิบสี่ แสดงว่าเราได้หุ้นคืนมาเท่าไหร่สองหมื่นสองพัน อ่ะแล้วเราก็เสียเงินไป ข้อนี้ก็มีแค่สามคู่นะมีแค่นี้ อ่ะต่อไปมาดูข้อสิบสามนะข้อนี้ share split and share dividend นะ share split ก็คือการแบ่งหุ้น การแบ่งหุ้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปเน้นเป็นหลักๆเลยคือบทหน้า นะ ส่วน share dividend ก็คือจ่ายเงินปันผลเป็นหุ้น จ่ายเงินปันผลเป็นหุ้น อ่ะข้อนี้ไม่มีอะไรมากเขาให้มาว่า บริษัทเนี่ยมีราคาขายหุ้นอยู่นะ selling price อยู่ ราคา หนึ่งร้อยสิบ per share นะ แล้วก็มี par value อยู่ สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ book value มูลค่าในบัญชีอยู่ เจ็ดสิบ per share ซึ่ง book value ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว สิ่งที่พี่จะเน้นก็คือเน้นตัวนี้ five million share were issued and outstanding อันนี้ก็คือจำนวนหุ้นที่เราออกไปทั้งหมด นะ เราออกหุ้นไป ห้าล้านหุ้น นะ คำสั่งเขาบอกว่าให้เราลง journal entry นะ ให้ลงบัญชี อย่างข้อ A อ่ะเขาบอกว่า สอง for หนึ่ง share split พี่จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะว่า share split คืออะไร นะเพราะว่าเดี๋ยวบทหน้ายังไงก็อธิบายให้ฟังอยู่แล้ว share split ก็คือทำให้จำนวนหุ้นมันเพิ่มนะ โดยการเอาหุ้นแต่ละอันมาผ่าครึ่ง นะ สมมุติว่าเรามีเอาพูดตัวเลขง่ายๆนะสมมุติว่าพี่มีหุ้นอยู่หนึ่งร้อยหุ้น ราคาหุ้นละห้าบาท share split ก็คือเอาร้อยหุ้นอ่ะมาผ่าครึ่งทุกหุ้นเลย พี่ก็จะมีหุ้นเป็นสองร้อยหุ้นแล้ว แต่ราคาหุ้นพี่อ่ะพอมันหักครึ่งออกมันจะเหลือหุ้นละสองจุดห้า เออคือทำให้หุ้นมันเล็กลง อ่ะสอง for one ก็คือผ่าครึ่งอ่ะ นะ แต่เดี๋ยวบทหน้ามันจะมีมากกว่าสอง for one มันมีสาม for สอง รู้จักสาม for สองไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันเลย แต่พี่จะอธิบายให้ฟังว่าถ้าเป็น share split จำไว้ว่าไม่ต้องลงบัญชี ไม่ต้องลงบัญชีเพราะว่าเราแค่ผ่าหุ้นออกแต่เราไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย แต่ละข้อมันไม่ต่อนะเนี่ย
พี่ต้นแล้วถ้ามันไม่ลงบัญชีแล้วต้องเขียนออกยังไง
No entry <laughs> เออเราไม่ได้เจอมันบ่อยเนาะไอ้ no entry เนี่ยอย่างข้อ B มันบอกว่า share dividend share dividend ก็คือ เราจะจ่ายเงินปันผลเป็นหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความหมายก็คือถือหุ้นเท่าไหร่ได้เบิ้ลนะร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะก็คือถือหุ้นเท่าไหร่ก็จะได้เพิ่มเป็นสองเท่าอ่ะเพิ่มจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะก็สมมุติเรามีอยู่แล้วร้อยอ่ะเพิ่มจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ได้เพิ่มมาอีกร้อยอ่ะเออกลายเป็นสองร้อยแต่เวลาลงบัญชีอ่ะเราไม่ได้ลงสองร้อยโอเคเราลงแค่ส่วนที่ได้เพิ่มดังนั้นวิธีการหา share dividend เนี่ยถ้าเราจะประกาศหุ้นปันผลเนี่ยเวลาเราลงบัญชีเนี่ยหุ้นปันผลเราจะเอาจาก retained earning มาจ่ายเราจะหักจาก retained earning มาจ่ายดังนั้นเวลาลงบัญชีอ่ะมันจะเดบิต retained earning กำไรสะสมลดเดบิต retained earning วิธีการคิดก็คือเอาหุ้นเอาตอนแรกมันมีหุ้นอยู่ทั้งหมดห้าล้านหุ้นนะห้าล้านหุ้นคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะจ่ายหุ้นปันผลแล้วก็เอาไปคูณกับ selling price คูณกับหนึ่งร้อยสิบ selling price ได้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะจะ in million ทันไหมเนี่ย in million ได้ไหมตรงนี้ห้าล้านห้าล้าน million ได้ไหมจะได้ไม่ต้องเขียนเลขเยอะได้ห้าร้อยห้าสิบ million นะอ่ะแล้วเราก็จะให้หุ้นหุ้นเข้าไปให้ ordinary share ไป ordinary share ที่ให้ไปก็คือเอาห้าล้านหุ้นคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่หุ้นที่เราจะให้เขาถือจำไว้เสมอว่าต้องเอาไปคูณพากี่พานะข้อนี้สิบพาดังนั้นเราจะให้มันได้ถือจริงแค่เท่าไหร่ห้า ห้าสิบเดห้าสิบ ที่เหลือเราก็เก็บไว้ในบริษัท share premium เฮ้ยเดี๋ยว มันใช้คำว่านี่ พี่จำไม่ได้มันใช้ ordinary อะไรสักอย่าง distributable คราวนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าในเทคใหม่เราใช้คำว่าอะไร พี่ใช้คำนี้ไปก่อนนะ พี่จำไม่ได้ว่าใช้คำว่าอะไรลืม ไม่ใช่ลืมพี่ไม่รู้ ไม่รู้ศัพท์ใหม่
อะไรไปดูมาแสดง อืมที่มันดีนะ
นะ
เออ
ใช่
ก็ตึง
อ๋อโอเค two hundred
อืม ไปดูฟัง อืม
อืม
ไม่เอาที่มันเทคๆมากูร้องเหมือนกูจะร้องแล้ว
เหมือนว่าต้นแล้วเออดีจะร้องไห้
ตอนนี้ก็กูจะร้องไห้สงสารใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่สนามบิน
อืม
เป็นคนถือ
อืม อืม
ไม่เป็นไร
พี่ตัว
ใช่
พี่ต้นทำไมเราถึงคูณร้อยสิบ
ไอ้หุ้นที่เราจะออกมาจ่ายคือเราดึงออกมาในราคาขายก่อน แต่พอเราให้มันจริงก็ให้ราคาพา ส่วนเกินมายังไงเราก็เก็บไว้ในบริษัทอยู่ดี นะมันก็แค่ดึงออกมาในราคาตลาดเฉยๆว่าหุ้นตัวเนี้ยถ้าจะเอาไปขายต่อมันขายได้ร้อยสิบ
ยิ้มเลย แต่มัน
อืม
ดูมาบอกเลยไม่ได้
อ่ะ ข้อสุดท้าย
เด็กเด็กได้
ไม่รู้รู้สึก
ของวันนี้นะ ข้อสิบห้าขีดสิบสี่ จริงๆก็เหมือนข้อที่แล้วแหละนะ ข้อ A จ่าย share dividend ออกเงินปันผลเป็นหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ข้อ B ออกเงินปันผลเป็นหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้อ C split split นี่ชัดเจน no entry นะ ไม่ต้องลงบัญชีอยู่แล้ว ดังนั้นลงแค่สองอันบนพอ เขาบอกว่าทำการประกาศและออกหุ้นให้แล้วด้วย นะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะลงให้ดูประกาศและออกหุ้น ลงยังไงนะอย่างเช่นข้อ A คือมันก็ลงคู่เนี่ยคู่เดียวกับข้างบนนี่แหละนะ จ่ายเงินปันผลเป็นหุ้น step แรกก็คือเราไปดู retain earning ก่อนนะว่าเราเอาดึงหุ้นออกมาเท่าไหร่ อ่ะคิดเหมือนเดิมเลยเอา หุ้น นะ สองแสนแชร์ หุ้นที่เราออกไปแล้ว สองแสนแชร์ คูณกับเราจะจ่ายเงินปันผลเป็นหุ้นเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะข้อนี้จะจ่ายแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อยากรู้
แล้วก็คูณกับ market price ก่อนราคาขายก็คือ สามสิบเจ็ด สองแสนคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ สามสิบเจ็ด
เลือกละ
อืม
ส่วนหุ้นที่เราจะออกให้เขาก็คือ สองแสน หุ้นคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณราคาพา นะ ข้อนี้สิบพา สองแสนคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่วะ ห้าสองสิบ อ่ะที่เหลือก็บริษัทก็เก็บไว้ แล้วก็อันนี้คือลงตอนประกาศนะอันนี้คือ declare ลงประกาศ แล้วก็ตอน issue คือตอนที่เราออกหุ้นให้มัน คือตอนเนี้ยตอน ตอนที่เราประกาศอ่ะเราออกหุ้นมันเป็น ordinary share distributable อยู่ distributable ก็คืออันเนี้ย เป็นหุ้นที่เรายังไม่ได้ออกให้โอเคแค่จะบอกเฉยๆว่าเดี๋ยวเราจะออกให้ หนึ่งแสน พอมาถึงวัน issue เราก็เลยทำการออกให้เลยนะ คล้ายๆกับตัวเนี้ยมันก็เหมือนหนี้อ่ะเราติดหนี้หุ้นอยู่ ดังนั้นพอวัน issue เราก็เดบิตหนี้หุ้นออก นะ แป๊บนึง
อ๋อ
นะจะเสร็จแล้ว
<laughs>
เราก็เดบิตหนี้หุ้นออกแสนหนึ่ง แล้วเราก็ให้ ordinary share มันไปเลยนะ ให้หุ้นจริงไปเลย หนึ่งแสน อ่ะอันนี้ติดหนี้หุ้น อันนี้ก็หนี้ลด ออกหุ้นจริงให้ คือ A กับ B เหมือนกันหมดเลย ต่างกันที่ตรงเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะว่าข้อ B มันเท่าไหร่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราก็แค่เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ สองล้าน ห้าล้านสี่ ส่วนก็ C ก็ no entry นะ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็กลับบ้านได้นะ